ซึ่งปัจจุบันที่น่าดีก็มีเข้ามาแจ้งแ,แล้วประมาณ5้าร้อยกว่ารายแต่ว่าเข้ามาตามได้ประมาณแค่ร้อยกว่ารายนะครับร้อยกว่าลายเท่านั้นเองนะครับเป็นมูลค่าที่ประมาณสฉลสามล้านซึ่งถือว่าตัา้งแต่ที่หนึ่งธนาคารมา,รมาที่เราเปิดลงทะเบียนวันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงอันไทยที่เป็นเจ้าภาพตรงนี้นะครับแต่ว่าเรามานั่งดูกันว่ามันจะสามารถทําอย่างไรให้ดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับโดยการที่เรา เข้าใจว่าปัจจุบันนี้เนี่ยถึงแม้ว่า5้าร้อยลายมาลงเวียนไว้แต่ตามได้แค่ร้อยกว่าลายมันน้อยไปหน่อยนะครับอาจจะดีว่าข้อมูลขาดบ้างเบอร์โทรศัพท์ไม่เต็มบ้างอะไรบ้างผมก็ได้มีการสั่งการไปนะครับท่านรองนายกนักนีเองก็มีการสั่งการไปที่มหาดไทยว่าให้ลงไป p r o a c t i หน่อยลงไปควานหาคนเหล่านี้ออกมานะครับถ้าเกิดในอำเภอไม่พอก็ใช้กำนังกำนังไม่พอก็ใช้ผู้ใหย่บ้ว่าตามลงไป พื่อที่จะดึงเขาเข้ามาให้ได้เขาก็จะได้เข้ามาสู่ระบบในการไต่เอืนที่สีได้ตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆ้วเนียเราให้เข้ามาลงทะเบียนในเวลาทำการของราชการแต่ผมเมื่อกี้ผู้วุฒเนรเนี่ยทางน,นอรนตรยก็บอกว่าน่าจะเราจะเปิดตลาดนั้แค่นี้นก็พอนะครับโดยการที่เซ่นวันกันเลยเสาที่วันหนึ่งเดียวเราตั้งที่สาราจังจวันนี่แหละแล้วก็เอาทั้งฝ่ายการปกครอง,อง,องส,รอสมาชิกส่วนชชาติกระทรวงการคลัง กสกสแล้วก็องศ์ส์มาด้วยนะครับมาเปิดเลยมาเปิดใจแล้วก็รับฟังปัญหาเลยนะครับแล้วก็จะได้แก้ไขปัญหานันได้อยา่างอย่างมุ่งมา่นะน,ะนะครับเมื่อกี้ก็มีตัวอย่างมา3าสี่เคสนะครับบางท่าน,น,น,น่าสนใจมากบอกว่าเงินกู้อยู่8ปดหมื่นบาทจ่ายดอกเบี้ยวันละสี่พันดอกเบี้ยนะวันละสี่พันดอกเบี้ยอย่างเดี่ยวันละสี่พัน, 4, น 4, จ่ายมาหลายปีแล้วจ่ายมาหลายแสนบาทแล้ว ขอโทษทีนะครับดอกเบี้ยวันละสี่พันบาทเนี่ยเดือนเดือนออกมาแล้วนะคูมาสามถึงมาเนี่นเยอะก่าเดือนเดือนหลายยุคไหถ้าเราฟังแล้วมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะวันละสี่พันบาทวันละสี่พันบาทต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนต้นแปดพันบาทจ่ายมาหลายปีแล้วเคสนี้เนี่ยผมโทรษัพท์ทางผู้ช่วการพหชงาไปว่าต้องเรียกมาจรจาแล้วจบเลยเพราะจ่ายมานานแล้วมันทบต้นไปหลายคนแล้ว ต้นลูกทุต้น้็ดำเนินคดีด้วยแต่ว่าทางลูกนี้เองก็มีความกังวลว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีความเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้ความมั่นใจว่าเรารับประกันความปลอดภัยทางสำนักงานสุวนชาติและผมรับรันความปลอดภัยของของลูกหนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเกิดอะไรเกิดขึ้นไม่ได้กับลูกนี้คนนี้นะครับตรงนี้เราทำเป็นตัวอย่างเลยในการที่เราจะแก้ไขนี้อย่างบีรูปการนะครับเราก็ต้องดำเนินคดีต่อด้วย นะครับอันนี้ก็มาฝากปัญหาที่พื้นที่เลยนะครับก็ขอขอบคุณหน่วยงานพื้นที่ที่ได้จัดมาพูดคุยกันจีิงจริงจังไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องที่สาเร็จมีแต่เรื่องที่ดีๆเรื่องไหนที่มันยังยู่ในขั้นตอนในการเจรจาไม่ได้รับการ่งมือจากท้องที่ยกตัวอย่างเช่นพอมีปัญหามาผู้คามเรียกไปที่ตู้ตำรวจตำรวจก็บอกว่าใจตยองกระเทาะมันกระจกผมไม่ผมไม่พูดถึงว่าแนนีตเป็นังไงบ้างนะครับผมก็ไม่ได้มาเอาโทษกับผู้ผู้วิ ท,ทางสัญญาแต่ผมบอกว่าเราต้องโต้กันใหม่วันนี้เราแก้ไขปัญหาได้ดีกว่านะครับเป็นที่ตส่าห์จ่ายจ่ายอยู่วันละสี่สี่พันเนีย่ยนะผมคิดว่าผมคิดว่ามันมันเกินไน,นะนะครับสังคมไทยอยู่ไม่ได้หรอกเป็นหน้าที่รัฐบาลนี้ที่ต้อ,ตองจัดปัญหานี้หมดไปแล้วคุณยอยยิ่งได้ไครับที่เราประสุทธิ์โจทยนะครับท่านนายกครับพี่อ๋อจบเลยอย่างเงี้ยครับแนะบไยยบไม่ต้องจ่ายอยีกแล้วแล้วมีโอกาสที่จะทวงเงินคืนที่ส่วนต่างที่จ่ายเยอะเกินกลับมาไหมครับ อันนี้ตัวตนในคดีครับเป็นเรื่องขี้องอากฎหมายไปนะครับหลายหลายเป็นที่ลูกนี่ยังกลัวยังกลัวอยู่ไม่กล้าอยู่งั้นเราจะให้ความมั่นใจตอนนี้ก็ความมั่นใจแล้วอ่ะนะครับก็คุณกับสมรรถนะขอรเอกชนที่ผู้เชียวชาญตรวจกับผู้ตรวจสอบเพราะก็ยืนยันเราถูเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยผมมีจะมีจะมีประชุมกัฐธรรมนูญชาติวันวันที่28นี้ก็จะเป็นตออย่าอีกทีด้วยเหมือนกันนะครับเพราะเรื่องนี้เรื่องที่ให้ความปลอดภัยกับกับลูกนี่ข้างบนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ